โดนแล้ว บีม พลังใบ ไม่รอดเข้ารับทราบข้อหา สองโรงพัก ฐานขับรถหวาดเสียว เบื้องต้นพนักงานสอบสวนส่งฟ้องศาลอาญาตลิ่งชันในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา วันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีจิรสันต์ แก้วแสงเอก รอง ผบชน ฐานะโฆษกตำรวจ เปิดเผยถึงกรณีมีการแชร์คลิปดังในโลกออนไลน์ของดาราหนุ่ม บีม ศรัณยู ขับรถและขับเรือ โดยไม่คาดเข็มขัดนิรภัยและโชว์กินใบกระท่อม แถมยังขับรถด้วยความคึกคะนองไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนว่า กรณีดังกล่าวมีสองพื้นที่ จุดแรก สน.บางยี่ขัน ภาพคลิปขี่รถจักรยานยนต์ได้เรียกตัวมาแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทน่าหวาดเสียว ขับรถโดยใช้โทรศัพท์ขณะเคลื่อนที่ โดยนายศรัณยูรับทราบข้อกล่าวหากับพนักงานสอบสวน และทำการเปรียบเทียบปรับ สองพัน บาท ส่วนพื้นที่ สน.บางผลัด มีสองกรณีได้แก่ กรณีขับรถจี๊ปมีสองข้อหา ฐานขับรถโดยประมาทหรือน่าหวาดเสียวอันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สิน ขับขี่ขณะใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ เปรียบเทียบปรับ สองพัน บาท ส่วนขับรถโกคาร์ท ข้อหาขับรถโดยประมาทหรือน่าหวาดเสียวอันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สิน ขับรถโดยคำนึงถึงความเดือดร้อนหรือความปลอดภัยผู้อื่น นำรถที่ไม่ได้จดเลขทะเบียนและเสียภาษีมาใช้ในทาง เบื้องต้นพนักงานสอบสวนส่งฟ้องศาลอาญาตลิ่งชันในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ ขอขอบคุณข่าวสดออนไลน์